สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Ring isomorphism theorems หรือทฤษฎีบท isomorphism แบบวงแหวนกันนะคะ ทฤษฎีบท isomorphism แบบวงแหวน คือกลุ่มของทฤษฎีบทพื้นฐานในวิชาคณิตเชิงนามธรรม ที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างโฮโมมอร์ฟิซึมของวงแหวน ring homomorphism อุดมคติ ideas และวงแหวนผลหาร quotient rings ซึ่งช่วยให้เราสามารถย่อหรือเปลี่ยนมุมมองของวงแหวนให้เรียบง่ายขึ้น โดยยังคงมีโครงสร้างหลักเหมือนเดิม
บทนิยามที่เกี่ยวข้องกับ ring isomorphism theorems หนึ่ง Ring homomorphism ให้ R S เป็นวงแหวน ฟังก์ชัน f จาก R ไป S เรียกว่า ring homomorphism แต่ถ้า f ของ a บวก b เท่ากับ f ของ a บวกกับ f ของ b และ f ของ a คูณ b เท่ากับ f ของ a คูณ f ของ b สำหรับทุก a b ที่อยู่ใน R และถ้า R S มีเอกลักษณ์ identity ต้องมี f ของเอกลักษณ์หนึ่งใน R เท่ากับเอกลักษณ์หนึ่งใน S สอง Ring isomorphism f จาก R ไป S เป็น ring isomorphism แต่ถ้าเป็นโฮโมมอร์ฟิซึม ไบเจกทีฟหนึ่งต่อหนึ่งและครอบคลุม และถ้า R isomorphic กับ S แปลว่า R และ S มีโครงสร้างเหมือนกัน
สาม Kernel และ Image ของ ring homomorphism Kernel ฟังก์ชันเท่ากับเซตของ R ที่อยู่ใน R ทั้งหมดที่ทำให้ฟังก์ชัน R เท่ากับ ศูนย์ S Image ฟังก์ชันเท่ากับเซตของฟังก์ชัน R เมื่อ R อยู่ใน R ซึ่งเป็นเซตย่อยของ S สี่ Ideas ของวงแหวน ถ้า I เป็นเซตย่อยของวงแหวน R I จะเป็น ideas ถ้า I ภายใต้การบวก เป็นสับกรุ๊ปของ R ภายใต้การบวก สำหรับทุก R ที่อยู่ใน R และ A ที่อยู่ใน I จะได้ว่า อาร์ เอ และ เอ อาร์ อยู่ใน I
ห้า Factor Ring Quotient Ring ถ้า I เป็นไอเดียของ R เรากำหนด R mod I จะเท่ากับ A บวก I โดยที่สมาชิก A อยู่ใน R พร้อมกับการบวกและคูณดังนี้ A บวก I ทั้งหมดบวกด้วย B บวก I ทั้งหมดจะเท่ากับ A บวก B ทั้งหมดบวกด้วย I และ A บวก I ทั้งหมดคูณด้วย B บวก I ทั้งหมดจะเท่ากับ A คูณ B บวกกับ I ซึ่งเป็นวงแหวนใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมาทฤษฎีบท isomorphism ของวงแหวน ทฤษฎีบทที่หนึ่ง ให้ phi เป็นฟังก์ชัน R ไปหา S เป็นโฮโมมอร์ฟิซึมของวงแหวน กำหนด kernel ของ phi จะเท่ากับสมาชิก A ที่อยู่ใน R โดยที่ phi ของ A จะเท่ากับ ศูนย์ ซึ่ง kernel ของ phi เป็นอุดมคติของ R ดังนั้น R mod kernel phi isomorphic กับ image phi นั่นเองค่ะ
สอง ทฤษฎีบทที่สอง Second isomorphism theorem ถ้า S เป็นสับริงของ R และ I และ สาม ทฤษฎีบทที่สาม Third isomorphism theorem ถ้า I และ J เป็นอุดมคติของ R และ I เป็นสับเซตของ J ดังนั้น J หารด้วย I เป็นอุดมคติของ R หารด้วย I และ R หารด้วย I หารด้วย J หารด้วย I เป็นไอโซมอร์ฟิกกับ R หารด้วย J
ข้อ หนึ่ง ให้ f จากจำนวนเต็ม x ก็ต่อเมื่อเป็นจำนวนจริง กำหนดโดย f ของ px เท่ากับ พี หนึ่ง พิสูจน์ว่า f เป็นริงโฮโมมอร์ฟิซึมแบบมีเอกลักษณ์ ให้ p q เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม x เอกลักษณ์การบวก f ของ p บวก q เท่ากับ p บวก q หนึ่ง เท่ากับ p หนึ่ง บวก q หนึ่ง และเท่ากับ f ของ p บวกกับ f ของ q เอกลักษณ์การคูณ f ของ p คูณกับ q เท่ากับ p คูณ q หนึ่ง เท่ากับ p หนึ่ง คูณ q หนึ่ง และจะเท่ากับ f ของ p คูณกับ f ของ q ต่อไปเอกลักษณ์หนึ่ง f ของหนึ่งจะเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น f เป็นริงโฮโมมอร์ฟิซึม ต่อไปหา ker f ker f จะเท่ากับ px เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม x โดยที่ พี หนึ่ง จะเท่ากับศูนย์ โดย Factor Theorem ร่วมกับ Gauss Lemma พี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อ x ลบหนึ่ง เมื่อ px อยู่ในจำนวนเต็ม x ดังนั้น ker f จะเท่ากับ x ลบหนึ่ง และต่อไปใช้ First isomorphism theorem ภาพของ f สำหรับค่าคงที่ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม และ fn จะเท่ากับ n จึง image f เท่ากับจำนวนเต็มเป็นสับเซตจำนวนจริง ตาม First isomorphism theorem จำนวนเต็ม x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ไอโซมอร์ฟิกกับ image f เท่ากับจำนวนเต็ม เราจะเห็นได้ว่า isomorphism แบบชัดเจน โดยที่ พี เอ็กซ์ ส่งไปยัง พี หนึ่ง
ข้อนี้นะคะสำหรับจำนวนเต็ม m ที่มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ให้พิสูจน์ว่า z mod mz isomorphic กับ zm โดยที่ zm คือกลุ่มวงแหวนของคลาสเศษเหลือ mod m โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะกำหนดแผนที่นิยามของแผนที่ก็คือ phi เป็นฟังก์ชันของ z ไปหา zm โดยที่ phi ของ a จะเท่ากับคลาสของ a mod m ซึ่งจะตรวจว่า phi เป็น homomorphism ของวงแหวนได้ดังนี้ phi ของ a บวก b จะเท่ากับคลาสของ a บวก b mod m เท่ากับคลาสของ a บวกกับคลาสของ b และ phi ของ ab จะเท่ากับคลาสของ ab mod m จะเท่ากับคลาสของ a บวกกับคลาสของ b ค่ะ ดังนั้น phi is a homomorphism ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะหา kernel kernel ของ phi จะเท่ากับสมาชิก A ที่อยู่ใน Z โดยที่ phi ของ class A จะเท่ากับ class ของ ศูนย์ mod m เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ จะได้ว่าสมาชิก A ที่อยู่ใน Z โดยที่ class ของ A mod m จะเท่ากับ class ของ ศูนย์ mod m จะได้ว่าสมาชิก A ที่อยู่ใน Z โดยที่ A congruent กับ ศูนย์ mod m จะเท่ากับ mz ค่ะ ดังนั้น kernel ของ phi จะเท่ากับ mz By first isom then we have z mod ด้วย mz isomorphic กับ zm ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะหา image ภาพของ phi เป็น image phi จะเท่ากับ class ของ A mod m โดยที่สมาชิก A อยู่ใน Z แต่ทุกคลาสของเศษเหลือจะเป็นคลาสของ ศูนย์ mod m คลาสของ หนึ่ง mod m ไปเรื่อยๆ จนถึงคลาสของ m ลบหนึ่ง มีตัวแทนเป็นจำนวนเต็มค่ะ ดังนั้น image ของ phi จะเท่ากับ zm หมายความว่า phi เป็น include นั่นเองค่ะ สรุปด้วยทฤษฎีบท isomorphism แบบที่หนึ่ง Z mod kernel ของ phi isomorphic กับ image phi แทนค่า kernel phi จะเท่ากับ mz และ image phi จะเท่ากับ zm ค่ะ จะได้ว่า Z mod mz isomorphic กับ zm นั่นเองค่ะ
ให้ A และ B เป็นอุดมคติของวงแหวน R จงแสดงว่า A บวก B ส่วน A isomorphism B ส่วน A intersect B ขั้นที่หนึ่ง นิยามแผนที่ ให้ไซโดยที่ B ไปยัง A บวก B ส่วน A ไซของ B เท่ากับ B บวก A ไซนิยาม B เพราะทุก B ที่อยู่ใน B ก็อยู่ใน A บวก B อยู่แล้ว โดยที่ B เท่ากับ ศูนย์ บวก B ไซเป็นโฮโมมอร์ฟิซึมของวงแหวน ไซของ บี หนึ่ง บวก บี สอง เท่ากับ บี หนึ่ง บวก บี สอง บวก A เท่ากับ บี หนึ่ง บวก A บวกด้วย บี สอง บวก A จะเท่ากับไซ บี หนึ่ง บวกด้วยไซ บี สอง ไซของ บี หนึ่ง คูณ บี สอง เท่ากับ บี หนึ่ง บี สอง บวกด้วย A เท่ากับ บี หนึ่ง บวก A คูณด้วย บี สอง บวก A จะเท่ากับไซ บี หนึ่ง คูณด้วยไซ บี สอง ขั้นที่สอง หาเคอร์เนล เคอร์ไซเท่ากับเซตของ B ที่อยู่ใน B โดยที่ B บวก A เท่ากับ A ซึ่งเท่ากับเซตของ B ที่อยู่ใน B โดยที่ B อยู่ใน A จะเท่ากับ A intersect B ขั้นที่สาม หา Image ให้โคเซตใดๆใน A บวก B ส่วนด้วย A เขียนตัวแทนเป็น A บวก B โดยที่ A อยู่ใน A และ B อยู่ใน B จะได้ว่า A บวก B บวกด้วย A เท่ากับ B บวก A จะเท่ากับไซ B ดังนั้น Image ไซจะเท่ากับ A บวก B ส่วนด้วย A เป็นออนโต ขั้นที่สี่ ใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งจาก First Isomorphism Theorem B mod kernel psi isomorphism Image psi ดังนั้น B ส่วน A intersect B isomorphism A บวก B ส่วน A
ตัวอย่างข้อที่สี่ ให้ฟีจาก อาร์ เอ็กซ์ ไปยัง C โดยฟีของ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เอฟ ไอ ซึ่ง i คือรากที่สองของลบหนึ่ง ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฟีเป็นริงโฮโมมอร์ฟิซึมแบบ onto การบวกฟีของ f บวก g เท่ากับ f บวก g คูณด้วย i ซึ่งเท่ากับ fi บวก gi และเท่ากับฟีของ f บวกด้วยฟีของ g การคูณฟีของ f คูณ g เท่ากับ fg คูณด้วย i เท่ากับ fi คูณด้วย gi และเท่ากับฟีของ f คูณด้วยฟีของ g ต่อไป onto ทุกจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ที่อยู่ใน C มาจาก fx เท่ากับ a บวก bx เพราะว่าฟีของ a บวก bx เท่ากับ a บวก bi ข้อสอง หาเคอร์ของฟี ต้องการพิสูจน์ว่าเคอร์ของฟีเท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งหรือไม่ โดยใช้การหาพหุนามสำหรับ f ที่อยู่ใน อาร์ เอ็กซ์ เขียนได้เป็น fx เท่ากับ qx คูณด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งบวกด้วย rx โดยที่ดีกรีของ r น้อยกว่าสอง ดังนั้น rx เท่ากับ ax บวก b และถ้า f อยู่ใน curve phi ดังนั้น fi เท่ากับ ศูนย์ แทนค่าได้ ศูนย์ เท่ากับ fi เท่ากับ qi คูณด้วย i กำลังสองบวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย ai บวก b เท่ากับ ศูนย์ บวก ai และบวก b เมื่อ ab อยู่ในเซตจำนวนจริง สมการ ai บวก b เท่ากับ ศูนย์ บังคับให้ a เท่ากับ b เท่ากับ ศูนย์ เพราะส่วนจริงและจินตภาพต้องเป็น ศูนย์ เท่านั้น ดังนั้น r เท่ากับ ศูนย์ จะได้ x กำลังสองบวก หนึ่ง หาร f ลงตัว ดังนั้น f อยู่ใน x กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง กลับกันถ้า f อยู่ใน x กำลังสองบวก หนึ่ง ก็ชัดว่า fi เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นจะได้ว่า curl phi เท่ากับ x กำลังสองบวก หนึ่ง และข้อ สาม สรุปด้วย first isomorphism theorem rx หารด้วย x กำลังสองบวก หนึ่ง isomorphic กับ inf เท่ากับ c
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ